สวัสดีค่ะนะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มเติมนะจาก สองจุดสาม นะคะ จะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารประกอบไอออนิกอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อนะคะครูค้างบอกแล้วว่าสารประกอบประกอบไอออนิกนั้นมันรวมตัวระหว่างประจุบวกกับประจุลบทำให้การยึดเหนี่ยวกันของพันธะนี้ค่อนข้างมีความแข็งแรงการที่จะทำให้มันหักหรือแตกออกจากกันนั้นจะต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูงนะ แสดงว่าเวลาที่เราเปรียบเทียบระหว่างสารที่เป็นสารประกอบโควาเลนต์กับสารประกอบไอออนิกนั้น ความร้อนที่ใช้นั้นมีความแตกต่างกันมาก เนื่องจากว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนั้นมันมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวที่เป็นโควาเลนต์นั้นเพียงแค่ใช้อะไรคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล แต่ว่าถ้าเป็นนะคะพันธะไอออนิกนั้นมันจะมีนะคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างประจุด้วยอ่ะ ถ้าเราเทียบระหว่างโครงสร้างนี้หนูก็จะเห็นได้ว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะของตัวที่เป็นโซเดียมคลอไรด์เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากกว่า เอช ทู โอ ก็คือโมเลกุลของน้ำดังนั้นสารเหล่านี้นะคะที่เป็นสารประกอบไอออนิกนั้นจะต้องมีค่าของอุณหภูมิที่ใช้ในการหลอมเหลวหรือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนั้นค่อนข้างสูงพอสมควร นะคะ อันนี้เป็นตารางที่ครูค้างอธิบายไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วดังนั้นไปทบทวนตารางนี้ดูนะคะว่าสารประกอบไอออนิกกับสารประกอบโควาเลนต์นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรและแตกต่างกันอย่างมีนัยยะยังไงในลักษณะของสารประกอบโควาเลนต์ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือโควาเลนต์ที่มีขั้วกับโควาเลนต์ที่ไม่มีขั้วอันนี้ไปทบทวนดูในคลิปที่แล้วนะคะจากภาพนี้นะคะครูค้างก็อธิบายไปแล้วเช่นเดียวกันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสารไอออนิกเนี่ยมันหลอมเหลวหรือการเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นของเหลวตัวที่เป็นประจุบวกประจุลบนั้นจะถูกห้อมล้อมด้วยโมเลกุลของน้ำหรือแยกออกจากกันทำให้เป็นอิสระต่อกันแล้วมันมีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนและทำให้เกิดการนำไฟฟ้าได้ดีอ่ะทีนี้ ถ้ามาเปรียบเทียบนะคะ บี พี หรือตัวที่เป็นจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ทบทวนความเข้าใจในเรื่องของการเปรียบเทียบจุดเดือดจุดหลอมเหลวระหว่างสารประกอบไอออนิกและโควาเลนต์นะคะดังนั้นสิ่งสำคัญหัวใจหลักสำคัญหนูจะต้องแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นสารประกอบไอออนิกและอันไหนเป็นสารประกอบโควาเลนต์ดังนั้นตัวที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้อย่างที่คุณค้างบอกอะไรเอี้ยมเอี้ยมเซียมเซียมมันเป็นธาตุหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามที่มันมีประจุเป็นบวกเมื่อไหร่ที่มีประจุที่เกิดขึ้นมันมีการรวมตัวระหว่างพวกที่เป็นโลหะกับอโลหะรวมกันนะคะก็คือพวกที่มีประจุบวกกับประจุลบรวมกันเราเรียกว่าสารประกอบไอออนิกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นลบลบรวมกัน หรือนะคะเป็นอโลหะบวกอโลหะรวมกันด้วยพันธะโควาเลนต์ที่ใช้เวเลนต์อิเล็กตรอนร่วมกันเราเรียกว่าพันธะโควาเลนต์ซึ่งมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำกว่านั่นเองอ่าชัดไหมถ้าไม่ชัดไปกรอวลีนี้ที่คุณค้างพูดอีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจนะคะเพราะมันคือหัวใจหลักสำคัญและมันจะไปต่อในเรื่องของละลายแล้วแตกตัวหรือไม่แตกตัวด้วยในหัวข้อถัดไปที่จะถึงนี้นะคะทีนี้นะคะอาจากคู่นี้ซ้ายและขวานะคะคู่แรกหนูคิดว่าตัวไหนเป็นสารประกอบไอออนิก อันนี้ดูดีๆนะคะดังนั้นคุณค้างจะ ใบอันนี้เห็นไหมอันนี้เสียมเสียมเอียมเอียมจะเห็นได้ว่ามันออกเอียมเอียมเสียมเสียมนะคะตรงนี้เป็นบวกเหมือนกันอันนี้เป็นบวกเหมือนกัน นะคะอันนี้เป็นสองบวกเนาะ สองบวก นะคะอันนี้เป็นบวกอันเดียวดังนั้นเวลาที่เราสังเกตฝั่งนี้จะเป็นไอออนิกดังนั้นจุดเดือดจะสูงกว่า นะคะฝั่งนี้ทั้งประจุตรงนี้เป็นบวกหนึ่งทั้งประจุตรงนี้เป็นลบหนึ่ง นะเป็นไอออนิกดังนั้นปรับเครื่องหมายมากกว่าอ้ามาทางนี้ส่วนตรงนี้เป็นอะไรคะโคหมดเลยโควาเลนต์ โควาเลนต์ โควาเลนต์ อันนี้เป็นโคที่มีขั้วถูกไหมพอเป็นค่าที่ต่างกัน อันนี้ ไม่มีขั้ว ในโครงสร้างแบบนี้ แล้วมีอิเล็กตรอนอิสระเหลืออยู่อีกสองตัวดังนั้นถือว่ามีขั้วนะคะ อ่ะต่อไปค่ะการละลายนะคะการละลายนั้นนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่เกิดจากโมเลกุลของน้ำนั้นไปแทรกนะคะหรือสารละลายอื่นๆไปแทรกนะคะกับสารอีกชนิดหนึ่งนะดังนั้นการละลายของสารที่เป็นสารประกอบไอออนิกนั้นหรือสารประกอบโควาเลนต์ที่อยู่ในน้ำนั้นนะคะตรงนี้จะมีคุณสมบัติมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะเรามาทบทวนคำว่า dissolve นะคะก็คือการละลายแบ่งออกเป็นสองแบบสองตัวส่วนประกอบของสารละลายประกอบไปด้วยตัวทำละลายคือ solvent นะคะแล้วก็ตัวละลายเราเรียกว่า solute ดังนั้นเวลาที่เรามองตัวละลายกับตัว ตัวทำละลายมันต่างกันยังไงถ้าเป็นต่างสถานะกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วของเหลวจะเป็นตัวทำละลายหรือ solvent แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของเหลวกับของเหลวด้วยกันเราจะดูที่ปริมาณเนาะอย่างเช่นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะก็แอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นตัวทำละลายเนื่องจากว่ามีปริมาณมากกว่าหรือเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะส่วนตัวละลายก็จะเป็นน้ำนั่นเองนะคะอันนี้คือวิธีการดูง่ายๆนะคะความรู้ในระดับม.ต้นเนาะดังนั้นเรามาดูตัวที่ละลายแล้วมันเกิดการนำไฟฟ้าเกิดขึ้นเราเรียกว่าอะไรเราเรียกว่าสารประกอบอิเล็กโทรไลต์นะคะก็คือเมื่อละลายแล้วเนี่ยโมเลกุลของน้ำจะไปล้อมรอบตัวที่เป็นสารประกอบไอออนิกแยกลบแยกบวกทำให้ตัวที่เป็นประจุลบนั้นมีการเคลื่อนที่ประจุบวกมีการเคลื่อนที่แล้วทำให้เกิดการนำไฟฟ้าเกิดขึ้นเราเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะยกตัวอย่างเช่นการละลายของเกลือแกงอย่างเงี้ยนะคะ ในกรณีนี้นะคะครูจะยกตัวอย่างก็คือในลักษณะของ การ เกิด ที่เป็นนวัตกรรมนำสารละลายนะคะก็คือตัวที่เป็นน้ำทะเลขึ้นมาใช้ในการสร้างเป็นกระแสไฟฟ้านะคะเดี๋ยวคุณค้าจะแนบคลิปไว้ให้ดูเนาะนะคะอ่ะทีนี้นะคะสาร non electrolyte ก็คือไม่มีการแตกตัวแล้วก็ไม่นำไฟฟ้าเกิดขึ้นดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับสารประกอบโคเวเลนต์ นะคะโคเวเลนต์ นะคะ สารประกอบโคเวเลนต์ ส่วนถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกจะมีการแตกตัวและมีการนำไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะมีสารบางชนิดที่แตกตัวและไม่นำไฟฟ้าก็คือพวกที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ ตัวที่เป็นโซเดียม โซเดียมไฮดรอกไซด์ นะคะแตกตัวแล้วได้ โอ เอช ได้สารที่เป็นอะไรคะเป็นเบส อย่างเงี้ยค่ะหรือตัวที่เป็นกรดบางตัวนะคะแตกตัวแล้วได้ไฮดรอกไฮโดรเจนไอออนตรงนี้ได้เป็นคุณสมบัติเป็นกรดนะคะการแตกตัวของกรดและเบสในน้ำเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดไอออนเกิดขึ้นอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะทำไมสารประกอบโคเวเลนต์เนี่ยมักจะไม่ละลายน้ำนะคะมักจะไม่ละลายน้ำหรือบางทีไม่ละลายน้ำเลยเพราะอย่างเช่นออกซิเจนออกซิเจนเนี่ยเป็นแก๊สนะคะโมเลกุลค่อนข้างเล็กและเล็กมากนะคะดังนั้นเวลาที่ละลายน้ำก็คือละลายไปเลยไม่มีการแตกตัวและไม่นำไฟฟ้าเป็นสารที่เป็นอะไรคะสาร non electrolyte ถ้าเป็นเอทานอลเอทานอลเนี่ยจะเป็นสารประกอบที่ประกอบไปด้วยหมู่ โอ เอช ซึ่งหมู่ โอ เอช เนี่ยก็จะทำให้เกิดอะไรคะพันธะไฮโดรเจนหรือไฮโดรเจนบอนด์เกิดขึ้นนะคะกับน้ำทำให้ไม่มีการแตกตัวนะคะกลายเป็นความกลมเกลียวกันมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะไม่มีการแตกตัวจึงไม่นำไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเวลาที่เราดูในแบบฝึกหัดใดๆหรือข้อสอบก็ตามเนี่ยถ้าเราสามารถแยกระหว่างตัวที่เป็นสาร ไอออนิกกับสารประกอบโคเวเลนต์ได้หนูสามารถแยกได้ว่าอันไหนแตกตัวและอันไหนไม่แตกตัวอันไหนนำไฟฟ้าและไม่นำไฟฟ้านะคะอ่ะทีนี้ วิธีการหนูมาดูนะคะอันนี้ครูจะเปรียบเทียบตัวที่ non electrolyte ก็คือมันมีการสร้างพันธะและการเชื่อมต่อกันนะคะของสารทำให้เป็นไงคะไม่มีการแตกตัวแต่มีการรวมตัวกันเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์หนูจะเห็นได้ว่ามันจะเกิดประจุบวกและประจุลบเกิดขึ้นนะคะแล้วจะเห็นได้ว่าส่วนที่ลบเนี่ยของน้ำก็คือออกซิเจนจะไปล้อมรอบประจุบวกส่วนที่บวกของน้ำก็คือไฮโดรเจนจะไปล้อมรอบส่วนที่เป็นประจุลบนะคะแยกออกมาทำให้นะคะสารเหล่านี้แยกอิสระต่อกันมีการเคลื่อนที่และเกิดเป็นการนำไฟฟ้าเกิดขึ้นเราเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการสรุปบทเรียนนะคะ หนูไปอ่านเองนะ คุณค้างใส่ในสไลด์ให้แล้ว แล้วมาดูแบบฝึกหัด อันไหนแตกตัวไม่แตกตัวนะคะ คุณค้างใช้วิธีการกาผิดกาถูกนะคะ ว่าอันไหนนำไฟฟ้าคุณค้างใช้ถูกเนาะ และอันไหนแตกตัวคุณค้างก็จะติ๊กถูกนะคะ ง่ายดี ดังนั้นก็ดูแล้วก็เขียนตาม หรือหนูจะใช้คำว่าแตกตัวไม่แตกตัวนำไฟฟ้าหรือไม่นำก็ได้นะคะ โซเดียมซัลเฟต โซเดียมเป็นธาตุหมู่หนึ่งดังนั้นธาตุหมู่หนึ่งบวกกับซัลเฟต ซัลเฟตนี่มีประจุเป็นติดลบเนาะนะคะ ก็คือสองลบ ดังนั้นเวลาที่เราพูดว่ามันเป็นสารที่ละลายได้หรือไม่ ละลายไหม มีการแตกตัวไหมนะคะ ก็คือละลายน้ำแล้วมีการแตกตัว ดังนั้นคุณค้างติ๊กถูก เมื่อมีการแตกตัวมันนำไฟฟ้าไหม นำไฟฟ้าเป็นสารอิเล็กโทรไลต์นะคะ ต่อไปน้ำตาลซูโครส น้ำตาลซูโครสก็คือมันคือสารที่เป็นกลูโคสบวกฟรักโตสนะคะ กลูโคสบวกฟรักโตสเป็นซูโครส ดังนั้นนะคะ ระหว่างตัวที่เป็นน้ำตาลด้วยกันเนี่ย มันเกาะกันด้วยพันธะโคเวเลนต์เนาะ แต่เมื่อไหร่ที่น้ำตาลมาจอยกันเนี่ย มันจะเป็นพันธะอะไรคะ ไกลโคซิดิก หรือตัวที่เป็นพันธะไฮโดรเจนก็ได้นะคะ พอมารวมตัวกัน มันเกิดการเชื่อมต่อกัน และเกิดพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำด้วย ทำให้ไม่แตกตัวและไม่นำไฟฟ้า นะคะ แมกนีเซียม อะไรเสียมเสียมเดียมเดียมนะคะ ครูได้ยินเพื่อนๆพูดกันในห้องว่ามันเสียมให้แตกกันไง มันเลยมีการแตกตัว อ่ะก็ใช้ได้นะนะคะ ตรงนี้ก็คือแตกตัวและนำไฟฟ้าได้ เมทิลคลอไรด์เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ไม่แตกตัวและไม่นำไฟฟ้า โพรพานอลเป็นแอลกอฮอล์ ซึ่งแอลกอฮอล์นั้นมันมี โอ เอช หมู่ โอ เอช อยู่ข้างหลังนะคะ ทำให้เกิดการเชื่อมต่อกันกับโมเลกุลของน้ำด้วยพันธะไฮโดรเจน ก็เลยไม่มีการแตกตัวและไม่นำไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลักง่ายๆในการทำแบบฝึกหัดนะคะของ สองจุดสี่ นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ ทบทวนหลายๆครั้งนะคะ ตั้งแต่ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม และ สองจุดสี่ นะคะ แล้วเจอกันในห้องสอบนะคะ สวัสดีค่ะ